สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีคอนเทนต์มา มีคอนเทนต์มานั่นให้ดูครับผม อันนี้เป็นรถห้างกับรถประกอบครับ เฟืองรอบเร็วทั้งคู่นะครับ คันนี้ก็เฟืองรอบเร็ว น่าจะเป็นเฟืองท้าย 14-1 เหมือนกันครับ แต่เป็นรถห้างเหมือนกัน เอ้ย ตัวนี้เป็นรถประกอบ ตัวนี้เป็นรถห้างนะครับ เดี๋ยว บ่ต้องเหยียบคันเร่งนะ เดินเบาปกติเลย เอาตีออก เออ ให้มันได้ 600 คือกัน เดี๋ยว ห้องบินต้องเอาดาบคอนโทรลง เอาดาบนั่นมาลง คันสั้นเหยียบคลัตช์มันสิเร่งขึ้นเด้ ลองเหยียบคลัตช์ดู เหยียบคลัตช์ เออ นั่น เห็นว่ามันสิเร่งขึ้น อ๋อ นั่น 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 สวิตช์ตัวนั้น เออ นั่นล่ะ บ่ตัวนั้น เออ นั่นล่ะ เกียร์หนึ่ง เอา หนึ่ง สอง สาม ไป ไป เอา อันไหนมันจะเร็วกว่ากันเนี่ย รอบ 600 เหมือนกันครับ <laughs> อันนี้เร็วกว่าหน่อยหนึ่งครับ เร็วกว่าเฟืองหนึ่งครับ เป็นที่เกียร์ครับ เฟืองท้ายเดียวกัน แต่ว่าเป็นที่เกียร์ อันนั้นจะเป็นเกียร์รอบช้าครับ อ้าว โอเค <laughs> รอบ 600 คือกันครับ เดินเบา 600 ครับ ถอยนู่น ถอย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมาใหม่ก่อน มาใหม่ก่อน มาใหม่ เอาเกียร์ถอย เกียร์ถอย บ่ต้องเร่งคันเร่งนะ รอบ 600 คือกัน เอา หนึ่ง สอง สาม ไป <laughs> โอ้ ต่างกันประมาณเฟืองหนึ่งเลยครับ <laughs> โอ้ โอเค ต่างกันเฟืองหนึ่งวะ <laughs> ต่างกันประมาณหนึ่งเฟืองครับ <coughs> เอาใส่ดีเราแล่นออกมาลองดู ต่างกันประมาณเฟืองหนึ่งพุ่นนี่ ของเฮาเนี่ยเป็นเกียร์ ต่างกันอีกเกียร์ เฟืองท้ายเดียวกัน 14-1 คือกันมันน่ะ
เนี่ยนะ
นี่ก็ 14-1 คือกัน
เออ มันเร็ว แต่ซ้ำนี่ก็สิตาย แต่ว่ามันดี มันดีย้อนมัน 20 เด้ คัน 75 นี่
คันมันใส่คือจั่งคันสีน้ำเงิน ไอ้คันสีฟ้านั่นได้
ได้
อันนี้ใส่กำลังซื่อๆ นี่
แต่ว่าคันเฟืองเก่าสิมาน้ำมัน มันสิอยู่ประมาณเกียร์ 3 เกียร์ 3 มันสิแล่นซ้ำนี่ ออกตัวเกียร์ 3 ได้บ่ได้
เกียร์ 3
คันเฟืองเก่าได้ เฟืองเก่า
มันน่าสิเป็นนำเกียร์มัน ต่างกันตรงเกียร์ เฟืองเดียวกัน
มันสมส่วนกันเนาะรถ อันนี้มันรถกล้าอยู่แล้ว ว่าเปลี่ยนเกียร์ไง
ส่วนกัน แต่ว่าเกียร์เร็วหลายก็ เร็วหลายก็นี่ขับยากอีหลีเด้ เกียร์ใส่ถอยนี่
ยามถอยนี่เร็วอีหลี ยามถอย ถอย เขา
แล่นเร็วพอดีเนี่ย
เขาซอยเขาหยัง เลี้ยงยาก ลองมาดู เป็นไง
เครื่องเก่าที่เราเจ้า
เป็นเองนี่เราบ่ได้เหยียบเนี่ย มันเหยียบ มันโดดลงเอง มันเบาเกินน่ะ
มันลงหาคนหลงหลง
มันบ่ทันชินซื่อๆ ขับไปมันก็ชินเอง
โดดลงๆ เลยเนี่ย
ไปไหม
อ้าว ลงมาสอบถามได้ไง มันตัวอัน 24 อันเครื่องเก่าคันนั้นเลยวะ มันตัว 24 เครื่องเก่าคันนั้นเลยวะ
โอ้ไร มันเสียไข่มิตซู
เสียไข่เขาดิ
เสียไข่มิตซูเลยวะ
เฟืองท้ายเดียวกันนะครับ แต่ว่าต่างกันที่เกียร์ นี่เป็นรถห้างครับผม รถห้างส่วนมากจะมานะครับ เป็นเฟืองช้าครับผม มาเป็น 175
คันเร่งเป่าหัวโดด เออ โดดนะ แต่บ่เฮ็ดจังซี่มันก็สิไปรถ ยามไปเข้าซอยนี่ก็ยังบอกอยู่
เออ ไปเลยล่ะ ยุบๆ เลยแต่ละเที่ยว เรื่องรอบซ่านี่ลากกับลูกนี่
อ๋อ รอบเดียวก็ลากได้กัน บ่ได้มาแล่นนี่ ไปนำทางอยู่ โอ้ย ไปปั่น รถหนักไปเหยียบแซงรถกระบะเนาะ
เร็วอีก
คันมันรอบซ่าก็นี่นี่ เขามาลากลูกขึ้นน้ำสบาย
มื้อนี้ได้แล่นเต็มมื้อป่ะนี่
บ่
ฮะ
บ่ บ่าย 3
แล้วแต่ แล้วแต่งานมีหลายหน่อยบ่
เจ้าตามือละ 100 เนาะ
บ่ล่ะ
เกียร์หนึ่งโคตรเร็วอะ ถ้าเกียร์สองเร็วเนาะ เข้าไปเนาะ
มีคันนี้
คันนี้นี่ซ่า เกียร์สองเลยเนี่ย เนี่ย มันมาเกียร์สองเลยนะ
ใส่เกียร์อะไรวะ
เกียร์สอง
เกียร์หนึ่ง มันก็บ่ซ่าปานใด
เนี่ย ถ้าเกียร์ถอยน่ะซ่า คันนี้ เอาคันนั้นขึ้นอยู่บ้านบ่ได้ไปเกียร์สอง
มันเป็น 10-4-1 คือกันล่ะ เฟืองท้ายมัน
เกียร์
แต่ว่าเกียร์มันรอบซ่าเนี่ย
นี่คันนี้นี่ขึ้นเกียร์สองบ่ได้ไปบ้านโป่งเนี่ย รอบไป 1,200 เนี่ย คันนี้ขึ้นได้สบายเลยเนี่ย
ไหนคันไหน
คันใหม่เนี่ย
เป็นหยัง
ขึ้นหม่องไอ้ภูเขาอยู่วัดนั้นบ่ได้ไปเกียร์สอง
รอบ 1,200
รอบ 1,200
ลาก
ขึ้นได้บ่ เอาคิดว่า
สิแม่นอยู่ แต่ว่า
แต่คันนี้ขึ้นได้เลยนี่
แต่ว่าโนนบ้านโป่งขึ้นเกียร์หกเด้
ฮะ
โนนบ้านโป่งขึ้นเกียร์หกเด้
ของอยู่กับเกียร์หก
ได้เบรกไว้เด้
เกียร์หกขึ้นมาเหยียบคาดกลางเนินน่ะ แล้วก็ปล่อยมันไหลไปหมดแล้ว นอกจากไปพ้อ 115 แล้วยังไปคันเกียร์สองนำเรา แซงก็แซงไปตรงเนี้ย มีพีเบียดคันเดียวแต่ขึ้นเกียร์ห้าอยู่
ไปไปไป
ไป ลุย
หาที่ลงครับ
ให้มันได้หาเดี๋ยวก่อน
ครับผม ก็เป็นการเทียบนะครับ เทียบให้ดูระหว่างเฟืองท้ายนะครับ 14-1 เหมือนกันครับผม เฟืองท้าย แต่ว่าต่างกันตรงที่เกียร์ครับ เกียร์ช้ากับเกียร์เร็วครับ ก็จะต่างกันประมาณนี้ครับ โดยเฉพาะเกียร์ถอยครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ ที่เป็นเกียร์รอบเร็วนะครับ พวกเกียร์รอบเร็วเนี่ย เกียร์ถอยนี่จะเร็วมากนะครับ เร็วมาก เกียร์หนึ่งก็ เกียร์หนึ่งนี่ ไม่ต่างเท่าไหร่ครับ ต่างอยู่แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่ครับผม นิดๆหน่อยๆ ตามที่เราเห็นในภาพแหละครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ถอยนี่ เร็วมากเลยครับ เฟืองเร็ว เกียร์รอบเร็ว เป็นรถห้างนะครับ รถของเสี่ยวุฒิ เป็น 175 ครับ 175